จากลิเกหน้าหวานเข้าสู่วงการเพลงฮิตติดหูนะครับจากบทเพลงเพลงนี้มั่นใจว่าหลายๆคนเนี่ยที่เป็นยุคโอสกูคล้ายๆผมน่าจะรู้จัก ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอนะครับซึ่งนับว่าเป็นเพลงลูกทุ่งที่โด่งดังมากๆจนทำให้คุณกุ้ง สุธิราช วงศ์เทวัญเนี่ยกลายเป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ผู้ที่ผสมผสานนะครับการแสดงลิเกกับร้องเพลงเข้าด้วยกันจนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ชัดเจนครับสามารถแจ้งเกิดในวงการได้อย่างรวดเร็ว ล่าสุดนะฮะเขาได้เผยประสบการณ์ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะคือมีแม่ยกที่คลั่งไคล้เขาหนักมาก ถึงกับยอมฟังนะฮะไปเลิกกับสามีเพื่อมาขอตัวเองเนี่ยเป็นแฟนและจะแต่งงานด้วยครับ จนกระทั่งด้านคุณแม่ของคุณกุ้งเองต้องออกมาชนเป็นกันชนเลยนะฮะ บอกว่าอย่ามาคิดแบบนี้มีครอบครัวมีสามีแล้วก็ดูแลครอบครัวไป
มีแฟน
อย่ามาทำเรื่องแบบนี้มันเดือดร้อน
ที่ติดตาม
หลังจากนั้นแม่ยกคนนั้นเองก็ไม่กล้าเข้ามาอีกเลยครับ
คนที่อยู่ในกลุ่มอ่ะเขาก็ยังยังเป็นวัยรุ่นอยู่แหละอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบ
อ๋อครับ
แล้วก็เข้ามาในกลุ่มแล้วก็มามามาดูเราอะไรเงี้ยแล้วก็ ความรู้สึกเขาก็แบบน่าจะประทับใจแหละเพราะว่าเราเราจะเป็นกันเองกับทุกคน กับแฟนๆทุกคนอะไรเงี้ยแต่เขาก็จะแบบคิดคิดเกินเลยคิดมากไปนิดนึงแล้วก็มารู้มารู้จักคนในกลุ่ม
ครับ
เขามาบอกว่ารู้ไหมเนี่ยว่า คนเนี้ยเขาจะเลิกเขาจะเลิกกับแฟนเขาอะไรเงี้ยเพราะว่า
อ๋อครับ
อ่าอยากจะอยากจะมาแบบมามามาอยู่กับกุ้งอะไรเงี้ยจะจะเป็นแฟนกุ้งอะไรเงี้ยประมาณนั้น เราก็แบบว่าก็ตกใจ เราก็ตกใจเพราะว่าแบบ
ครับ
เราเราไม่เคยให้ความหวังอะไรเขาคุณแม่ก็เลยคุย แม่เป็นคนออกโรงคุยเองเลยว่าแบบอืมอย่ามารักมันแบบนั้นเลยอะไรเงี้ยเป็นพี่เป็นน้องกันดีกว่าอะไรเงี้ยเรามีครอบครัวอยู่ก็ดูแลครอบครัวไปเถอะอย่าอย่าทำงั้นเลยเดี๋ยวมันอาจจะอันตรายกับตัวเราด้วยครับกับตัวกุ้งกับตัวน้องอะไรเงี้ย
แล้วปัจจุบันนี้เขายังเป็นการติดต่อหรือว่าเขาหายไปแล้วยังครับ
ก็หายไปเลยหายไปเลย
หายไปเลยนานหรือยังครับเนี่ยเรื่องเรื่องนี้นานหรือยังครับเนี่ย
หายไปเลย น่าประมาณสามปีได้ละสามสามปีสามปีสี่ปีประมาณนั้นนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่กุ้งครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ผมครับ ครับสวัสดีครับ